เรียนพี่น้องผู้ดูแลศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ กระผมสายัญบรรเทิงใจอาสาสมัครวิทยากร ICT ชุมชนแห่งประเทศไทยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หลักสูตร การเข้าใช้งานเว็บไซต์ ศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนนะครับ ก่อนอื่นนะครับกระผมขออนุญาตนะครับ แนะนำวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้นะครับ ประกอบด้วยกัน ห้า ข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ผู้เรียนนะครับสามารถเข้าสู่เว็บไซต์ศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนส่วนกลางนะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนแห่งประเทศไทยได้นะครับ ข้อสองนะครับผู้เรียนสามารถเข้าสู่เว็บไซต์ ศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนของตนเองได้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นเว็บไซต์ของชุมชนของแต่ละศูนย์นะครับ ข้อสามนะครับ ผู้เรียนสามารถใช้ User และ Password นะครับสำหรับล็อกอินเข้าระบบบริหารจัดการเว็บไซต์ชุมชนของตนเองได้นะครับ และข้อสี่นะครับผู้เรียนสามารถใช้ User และ Password นะครับสำหรับล็อกอินเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ได้นะครับ แล้วก็ข้อห้านะครับผู้เรียนสามารถแจ้งปัญหาการใช้งานและขอความช่วยเหลือเบื้องต้นได้นะครับ กลุ่มเป้าหมายที่จะเรียนรู้ในวันนี้นะครับก็คือผู้ดูแลศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนนะครับที่สามารถเขาที่สามารถใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตเบื้องต้นได้นะครับระยะเวลาที่เราจะใช้อบรมกันทั้งสิ้นนะครับก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก่อนอื่นนะครับวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งนะครับเราเริ่มต้นกันเลยนะครับ ท่านสามารถเข้าสู่เว็บไซต์นะครับศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนแห่งประเทศไทยได้นะครับ หลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าชื่อเว็บไซต์ของเราชื่ออะไรแล้วก็สะกดไม่ถูกนะครับ และบางท่านก็อาจจะไม่เคยเข้านะครับ วิธีการและขั้นตอนที่ง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมมากที่สุดนะครับ ก็คือเราแนะนำนะครับก็คือท่านสามารถค้นหาจาก Search Engine นะครับที่เป็นที่รู้จักกันนะครับ อย่างเช่น Google นะครับ ท่านเพียงพิมพ์คำว่าศูนย์การเรียนรู้ ICT หรือว่าศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนก็ได้นะครับ พิมพ์ลงไปในช่องนี้นะครับ จากนั้นนะครับจะมีเมนอาจะมีรายการให้ท่านคลิกเข้ามานะครับ ซึ่งชื่อเว็บไซต์ของเรานะครับก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเทเลเซ็นเตอร์ นะครับสะกดแบบนี้นะครับ center dot org นะครับเพียงเท่านี้นะครับท่านก็จะสามารถเข้าสู่เว็บไซต์ศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ส่วนกลางนะครับ ในเว็บไซต์ของเรานะครับก็จะมีข่าวข่าวประกาศประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับ จากกระทรวงนะครับ แจ้งมายังแต่ละศูนย์นะครับ แล้วก็จะมีบริการต่างๆออนไลน์นะครับ อย่างเช่นแจ้งซ่อมหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหาอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าร้านค้าออนไลน์นะครับ ท่านก็สามารถลิงก์ผ่านหน้านี้ได้นะครับ อันนี้คือวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งนะครับ คือท่านสามารถเข้าสู่ เว็บไซต์ศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนแห่งประเทศไทยได้นะครับนะครับผ่านไปนะครับสำหรับวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งนะครับ ต่อไปวัตถุประสงค์ข้อที่สองนะครับ คือท่านสามารถเข้าสู่เว็บไซต์ศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนนะครับ อของตนเองได้นะครับ หลายท่านอาจจะยังไม่เคยเข้านะครับ หรือยังไม่รู้ว่า ยู อาร์ แอล ของตัวเองอะไรนะครับ วิธีการง่ายที่สุดนะครับก็คือจะอยู่ที่เมนูด้านบนนะครับของเว็บไซต์ศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนแห่งประเทศไทยนะครับ จะเป็นเมนูตัวลำดับที่สามนะครับแต่แถบสีน้ำเงินนะครับ ลองจากหน้าหลัก คิว แอนด์ เอ นะครับ นะครับ เมื่อท่านเจอนะครับก็จะเป็น เมนูที่สามชื่อว่ารายชื่อศูนย์ทั่วประเทศนะครับ ท่านก็คลิกนะครับหนึ่งครั้งนะครับที่เมนูตรงนี้นะครับ เมื่อท่านคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ท่านก็จะเข้าสู่ที่หน้านี้นะครับ ซึ่งเป็นหน้าที่ท่านสามารถที่จะเข้าไปค้นหานะครับรายชื่อเว็บไซต์ของท่านได้นะครับ โดยการที่ท่านเลือกนะครับ ค้นหาจากตัวกรองต่างๆ หรือว่า ท่าน จะค้นหาจากชื่อนะครับ ชื่อศูนย์ของท่านนะครับ ท่านก็สามารถกระทำได้เพียงท่านพิมพ์ลงในชื่อศูนย์แล้วท่านกดค้นหานะครับ จากนั้นเมื่อท่านค้นหาพบเจอแล้วนะครับ ท่านก็กดคลิกนะครับ ชื่อศูนย์ของท่านนะครับ ปึ๊บ นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ท่านก็จะเข้ามาสู่ที่หน้าเว็บไซต์นะครับของศูนย์ท่านนะครับ ท่านก็ลองตรวจเช็คดูนะครับว่าเว็บไซต์ที่ท่านเข้ามาตรงนะครับ ชื่อตรงกับศูนย์ของท่านหรือเปล่านะครับ ใช่ชื่อศูนย์ของท่านหรือไม่นะครับ ถ้าไม่ใช่นะครับ ขอให้ท่านแจ้งนะครับ แก้ไขจากเจ้าหน้าที่นะครับ ทุกท่านจะมีหน้าเว็บไซต์คล้ายคลึงกันนะครับ จะเปลี่ยนเฉพาะในส่วนของชื่อศูนย์เท่านั้นนะครับ สังเกตนะครับ ยู อาร์ แอล นะครับ เว็บไซต์ของแต่ละศูนย์นะครับ จะเริ่มต้นด้วย thai telecenter dot org นะครับ slash ตามด้วยชื่อศูนย์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็นชื่อศูนย์ของท่าน นะครับ ต่อมา เมื่อกี้นะครับนั้นจะเป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเว็บไซต์ของท่านนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปนะครับก็จะเข้ามาสามารถเข้ามาชมได้นะครับ ต่อมานะครับเมื่อท่านจะเข้าไปแก้ไขในส่วนของระบบหรือว่าเว็บไซต์ด้านหลังนะครับคือการแก้ไขหลังเว็บนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ เพียงแค่ท่านพิมพ์ slash นะครับลงไปนะครับ ตามหลังชื่อเว็บไซต์ตามหลังชื่อศูนย์ภาษาอังกฤษของท่านนะครับ ตามด้วยคำว่า administrator ลงไปนะครับ สะกดนะครับ A D M I N S ขอไปฮะ N I S T R A T O R นะครับนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ เมื่อท่าน enter เข้ามานะครับ ท่านก็จะเข้าสู่ระบบล็อกอินเข้าไปสำหรับบริหารจัดการเว็บไซต์ชุมชนของท่านนะครับ ท่านก็เอา user และ password นะครับ ที่ท่านได้รับจากทีมงานเรานะครับ เข้าไปล็อกอินแล้วก็ลองเข้าไปใช้งานดูนะครับ ท่านก็พิมพ์ user และ password จากนั้นกดเข้าสู่ระบบครับ เมื่อท่านเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับ ด้าน ด้านหลังระบบจัดการเว็บไซต์นะครับ ก็จะเป็นในรูปลักษณะแบบนี้ ด้านบนจะเป็นแถบสีดำนะครับ เขียนว่าผู้บริหารเว็บ นะครับซึ่งท่านไม่ต้องสร้างนะครับเว็บไซต์ตรงนี้นะครับเป็นเว็บไซต์ให้ฟรีแต่ละชุมชนนะครับท่านสามารถเข้ามาใช้ได้อย่างเต็มที่แล้วก็ฟรีด้วยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับขอย้ำนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ นะครับ อ่าอันนี้คือบรรลุวัตถุประสงค์นะครับข้อที่สามข้อที่สองและข้อที่สามนะครับข้อที่สองก็คือท่านสามารถเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ชุมชนของท่านได้นะครับข้อที่สามนะครับก็คือเข้าสู่ระบบจัดการเว็บไซต์ชุมชนของท่านได้นะครับใช้ user และ password ที่เราให้ไปนะครับ จากนั้นนะครับถ้าท่านต้องการที่จะเรียนรู้นะครับวิธีการปรับแต่งเว็บไซต์เพิ่มเติมข้อมูลในเว็บไซต์นะครับท่านก็เพียงนำ user และ password ที่เราท่านได้รับจากทีมงาน ผู้สอนนะครับหรือว่าผู้ดูแลระบบนะครับไปนะครับใช้ล็อกอินนะครับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิธีการเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วัตถุประสงค์ข้อที่สี่นะครับก็คือการเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นะครับ หรือว่า e-learning นะครับท่านเพียงนะครับไปที่หน้า ส่วนกลางของเว็บไซต์ศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนนะครับหรือว่า ไทยเทเลเซ็นเตอร์ ดอท โอ อาร์ จี นะครับจากนั้นเมนูด้านขวามือนะครับหลังคำว่าติดต่อเรานะครับท่านเอาเมาส์ไปชี้นะครับจะมีเมนูย่อยปรากฏขึ้นมาสองเมนูด้วยกันนะครับเมนูแรกชื่อว่าเข้าสู่ห้องเรียนเมนูที่สองคือแจ้งปัญหาการเข้าใช้งานนะครับ ท่านก็เอาเมาส์ไปคลิกนะครับเมนูย่อยที่ชื่อว่าเข้าสู่ห้องเรียนนะครับ อ่าเมื่อท่านคลิกเข้ามาแล้วนะครับท่านก็จะเข้าสู่หน้า e-learning นะครับห้องเรียนออนไลน์หรือนะครับเราตั้งชื่อว่าสถาบันวิชาการนะครับ ICT ชุมชนออนไลน์นะครับซึ่งเราจะตั้งตรงนี้ขึ้นมานะครับก็เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ศูนย์ต่างๆนะครับที่เกิดปัญหาอย่างเช่นมีการย้ายนะครับผู้ดูแลศูนย์หรือว่าไม่มีการส่งมอบงานนะครับเราก็ได้จัดทำนะครับบทเรียนต่างๆเก็บไว้ในห้องเรียนออนไลน์นะครับหรือ e-learning นะครับในสถาบันวิชาการ ไอ ซี ชุมชนออนไลน์ของเรานะครับเพื่อให้ผู้ดูแลศูนย์นะครับที่เข้ามาใหม่หรือว่าผู้ได้รับมอบหมายให้มาดูแลนะครับสามารถเข้ามาเรียนรู้นะครับหรือว่าส่งมอบงานจากตรงนี้นะครับแล้วไปพัฒนาให้เกิดความต่อเนื่องนะครับเพราะว่าแต่เดิมนะครับเกิดปัญหาก็คือเว็บไซต์นะครับเมื่อมีการเปลี่ยนผู้ดูแลศูนย์หรือว่ามีการ เปลี่ยนผู้รับผิดชอบนะครับการดูแลเว็บไซต์หรือว่าการ เรียนรู้นะครับก็ไม่เกิดต่อเนื่องนะครับเราก็เลยได้คิดนะระบบนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้แต่ละศูนย์สามารถส่งมอบงานหรือว่ามีการเปลี่ยนผ่านผู้บริหารหรือว่าผู้ดูแลศูนย์นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาใช้เว็บไซต์เว็บไซต์ส่วนนี้ในการเรียนรู้นะครับแล้วไปพัฒนาชุมชนของท่านนะครับ หลักสูตรที่เราจะไปเรียนรู้กันนะครับก็คืออยู่ในกลุ่มที่ห้านะครับเป็น e-learning โครงการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ ไอ ที ชุมชนนะครับหลักสูตรที่สิบสามนะครับอ่าเราลงมาหลักสูตรที่สิบสามนะครับคลิกตัวนี้ครับการจัดการเว็บไซต์และร้านค้าออนไลน์นะครับคลิกเข้ามาปุ๊บเมื่อท่านคลิกเข้ามาแล้วนะครับระบบจะให้ท่านใส่ user และ password นะครับท่านก็ใช้ user และ password นะครับที่แต่ละท่านได้รับไปนะครับมาล็อกอินนะครับเพื่อเข้าสู่ห้องเรียน นะครับเมื่อท่านใส่ user password แล้วนะครับกดปุ่มเข้าสู่ระบบนะครับเมื่อเข้าสู่ระบบแล้วนะครับท่านก็จะมายังหน้าหลักสูตรนะครับที่ท่านล็อกอินเข้ามานะครับอย่างหลักสูตรนี้คือหลักสูตรการจัดการเว็บไซต์และ ร้านค้าออนไลน์นะครับท่านก็ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเพียงท่านก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีบทเรียนต่างๆแต่ละบทนะครับมีทั้งเป็นไฟล์แบบ พี ดี เอฟ ไฟล์ media ต่างๆเป็นไฟล์ PowerPoint หรือว่าอาจจะเป็นไฟล์วิดีโอสาธิตการใช้งานนะครับก็มีทั้งหมดเก็บไว้ในนี้นะครับเพียงแค่ท่านล็อกอินเข้ามาศึกษาเรียนรู้แล้วก็ไปพัฒนาต่อเท่านั้นเอง นะครับอันนี้คือในส่วนของ วัตถุประสงค์ข้อที่สี่นะครับคือท่านสามารถที่จะนำ user และ password นะครับเข้าห้องเรียนออนไลน์ได้นะครับแล้วก็เรียนรู้นะครับท่านต้องการปรับแต่งอะไรในเว็บไซต์นะครับจัดการส่วนไหนนะครับท่านสามารถเรียนรู้ได้ตามหัวข้อต่างๆนะครับแต่ละบทเรียนในนี้ได้นะครับ อ่าต่อมานะครับเป็นข้อมูลเชิงระบบนะครับที่หลายท่านอาจจะต้องต้องทราบนะครับก็คือเว็บไซต์แต่ละศูนย์นะครับก็คือจะใช้ ซี เอ็ม เอส ในการบริหารจัดการนะครับ ซี เอ็ม เอส ที่เราเลือกใช้นะครับก็คือ Joomla สองจุดห้า นะครับเวอร์ชัน สองจุดห้า นะครับ ซึ่งมีระบบ support เป็นภาษาไทยนะครับสามารถใช้งานง่ายและก็มี plugin ต่างๆให้เราสามารถเลือกใช้งานนะครับและเบราว์เซอร์ที่เราแนะนำให้ใช้งานควบคู่ไปกับการ บริหารจัดการเว็บไซต์หรือว่าจัดทำเว็บไซต์ปรับแต่งเว็บไซต์นะครับก็คือเบราว์เซอร์ ที่เป็นที่นิยมก็อย่างเช่นนะครับ Google Chrome นะครับ Firefox หรือว่าเบราว์เซอร์ฟรีอื่นๆนะครับไม่แนะนำให้ใช้ ไอ อี เพราะว่าบางครั้ง Internet Explorer นะครับบางท่านบางครั้งก็เป็นเบราว์เซอร์ที่ไม่ได้รับการอัปเดตอย่างนั้น เวลาใช้งานก็จะเกิดปัญหาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงแนะนำเบราว์เซอร์นะครับที่ ใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วไปนะครับในปัจจุบันนะครับคือสามตัวนี้ นะครับ ต่อมาวัตถุประสงค์ข้อสุดท้ายของการเรียนรู้ของเราในวันนี้นะครับก็คือการแจ้งปัญหาและขอความช่วยเหลือนะครับ วิธีการนะครับก็คือท่านก็ไปยังที่เมนูเดิมในหน้าเว็บไซต์ศูนย์การเรียนรู้ ไอ ที ชุมชนส่วนกลางนะครับ ด้านล่างนะครับเมนูย่อยสุดอลองจากลงมาจากเมื่อกี้ท่านเข้าห้องเรียนนะครับก็จะมีเมนูชื่อว่าแจ้งการใช้ปัญหานะครับท่านคลิกเข้าไปที่เมนูนี้นะครับเมนูนี้ก็จะ ลิงก์ไปยังหน้านะครับที่ท่านสามารถแจ้งปัญหาเข้ามายังผู้ดูแลระบบนะครับซึ่งผู้ดูแลระบบก็จะสามารถช่วยเหลือท่านได้นะครับท่านก็สามารถทิ้งข้อความฝากเอาไว้นะครับแล้วผู้ดูแลระบบก็จะติดต่อหรือว่าให้ความช่วยเหลือกับท่านกลับไปนะครับก็จบกระบวนการนะครับห้าข้อนะครับ ห้าวัตถุประสงค์ที่เราได้ แจ้งท่านไว้ในเบื้องต้นนะครับ อ่าคราวนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับคุณสมบัติเว็บไซต์ที่ดีนะครับสำหรับผู้ดูแลเว็บไซต์นะครับหนึ่งนะครับท่านต้องรู้เป้าหมายและจุดประสงค์ในการจัดทำเว็บไซต์นะครับว่าท่านมีเป้าหมายในการจัดทำเว็บไซต์นี้เพื่ออะไรมีจุดประสงค์เพื่ออะไรอย่างเช่นศูนย์การเรียนรู้ของท่านต้องการ present ในส่วนของสินค้าชุมชนแหล่งท่องเที่ยววัฒนธรรมประเพณีหรือว่าประวัติศาสตร์อะไรที่จะเก็บไว้นะครับบริการให้กับ คนทั่วไปได้เข้าไปศึกษาหรือว่าเรียนรู้นะครับอันนี้คือต้องมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนนะครับ ข้อสองนะครับมีความน่าเชื่อถือ นะครับก็คือมีรูปแบบภาพลักษณ์ที่สวยงามแล้วก็มีความน่าเชื่อถือใช้สีสันใช้ขนาดตัวอักษรที่มีความเหมาะสมสามารถอ่านได้ง่ายสบายตา นะครับเข้ากับเนื้อหาในเว็บไซต์นะครับไม่ใช่ว่าบางท่านอยากจะเอารูป การ์ตูน นะครับคิกคุอาโนเนะเอาไปใส่ไว้ในเว็บไซต์นะครับเต้นกระดุ้งกระดิ่งกระดุ้งนะกระดุ้งนะครับซึ่งหลายท่านอาจจะรู้ว่าเป็นอะไรที่น่ารักสวยงามแต่ว่าในความน่าเชื่อถือหรือว่า ในความเหมาะสมนั้นอาจจะไม่เหมาะสมนะครับก็ทำให้เว็บไซต์เรานั้นขาดความน่าเชื่อถือนะครับและไม่เหมาะสมนะครับต่อมานะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวและบ่งบอกความเป็นตัวตน นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ คือเราต้องออกแบบเว็บไซต์นะครับหรือว่าพัฒนาเว็บไซต์ให้มีรูปลักษณ์เฉพาะตัวคนจดจำได้ง่าย นะครับว่าเออเคยเข้ามาสู่เว็บไซต์นี้แล้วจำได้ว่าเอกลักษณ์เป็นอะไรอย่างเช่นอาจจะมีรูปภาพสินค้า มี header ที่สวยงามนะครับบอกบ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของชุมชนชุมชนนั้นนะครับเป็นที่จดจำอย่างเช่นเว็บดังๆที่เรารู้จักอย่างเช่นกระปุกสนุกเอออย่างนี้นะครับนั้นคือเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีอัตลักษณ์เฉพาะตัวทำให้คนจดจำได้ง่าย นะครับบางท่านจะใส่โลโก้เป็นสูตรตัวเองนะครับเพื่อง่ายการจดจำก็ได้นะครับอันนี้คือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่จะทำให้ผู้ดูผู้เว็บไซต์ผู้ดูเว็บไซต์นะครับต่อมาเขาสามารถเข้าจำได้และก็สามารถเข้าเข้ามาดูชมได้อีกนะครับต่อมามีข้อมูลที่สมบูรณ์ สมบูรณ์หมายความว่าไงมีข้อมูลที่เขียนได้ครบถ้วนนะครับอ่านและเข้าใจและก็อัปเดตข่าวสารตลอดเวลานะครับหลายศูนย์เลยนะครับไม่อัปเดตเว็บไซต์นะครับก็ไม่มีคนเข้าไปชมนะครับแต่หลายๆศูนย์นะครับมีการอัปเดตสินค้าข่าวสารต่างๆนะครับก็มีคนในชุมชนหรือว่าคนนอกชุมชนนะครับเข้ามาดูเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ที่ดีไม่จำเป็นต้องมีผู้ชมมากนะครับเว็บไซต์ที่ดีคือต้องมีข้อมูลที่ใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับคนก็อยากจะเข้าไปใช้ประโยชน์นะครับเข้าไปอยากอยากเข้าไปศึกษาเข้าไปดูนะครับและข้อสุดท้ายนะครับกราฟิกแต่พอดีนะครับอย่ามากจนเกินไปนะครับเอาแค่พอสวยงามเพราะว่าการที่เราใส่กราฟิกอะไรลงไปมากเกินเกินไปเว็บไซต์สวยงามก็จริงครับแต่ว่าปัญหาที่เกิดตามมาก็คือการโหลดหน้าเว็บไซต์ช้านะครับ เพราะว่ากราฟิกนะครับจะทำให้หน่วงเวลาในการโหลดหน้าดาวน์โหลดเว็บไซต์หน้านั้นนะครับก็จะทำให้ผู้ชมนะครับไม่อยากจะเข้ามาดูเพราะว่ามันใช้เวลานานในการโหลดนะครับอันนี้คือเทคนิคในการออกแบบเว็บไซต์นะครับให้ดีและก็ เป็นคุณสมบัติของเว็บไซต์ที่ดีนะครับต่อมานะครับสุดท้ายนะครับก่อนจากกันนะครับท่านใดที่มีข้อซักถามหรือว่าข้อสงสัยหรือว่าอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเป็นการส่วนตัวนะครับท่านก็สามารถติดต่อวิทยากรของเราได้นะครับชื่อวิทยากรนะครับสายัญบรรเทิงใจนะครับถ้าใดมี Facebook ก็สามารถแอดมาเป็นเพื่อนพูดคุยกันได้นะครับ ชื่อ Facebook นะครับมีจันวักมากินะครับแล้วก็ เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ หนึ่ง ห้า หกนะครับท่านก็สามารถติดต่อมาได้ในวันทำการนะครับครับก็ขอจบการบรรยายนะครับ การเข้าใช้งานเว็บไซต์และก็การเข้าใช้ห้องเรียนออนไลน์นะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่านะครับคงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมและก็รับฟังนะครับในการบรรยายครั้งนี้นะครับกับผมในนามของอาสาสมัครวิทยากร ไอ ซี ชุมชนนะครับก็ขอขอบคุณกระทรวง ICT ชุมชนที่ให้ผมได้มีโอกาสนะครับได้มาบรรยายความรู้ให้กับพี่น้อง ไอ ซี ชุมชนทุกท่านและก็ขอขอบคุณพี่น้อง ไอ ซี ชุมชนทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามเรียนรู้นะครับถ้ามีปัญหาอะไรนะครับก็สามารถติดต่อกันได้เพิ่มเติมหลังจากนี้นะครับขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้สวัสดีครับ